บ้านบ้านอะไร คนเล่นปืน เอาปืนใช่ไหม ปืนนะ แต่ละตัว แต่ละตัว
น่าจะได้อีกเกมนะ
เป็นเป็นเด็กอีก อะไรกาตายอะเนี่ย
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดเหลือเก้านาที ถ้าไม่เจอตัวเสร็จน่าจะได้เกม
หา หาอะไรค่ะ
หาอะไรลูก ลูกจะหาอะไรครับ ปากกาอะไรอะครับ
ปากกาอยู่ตรงนี้
ปากกาสีน้ำเงินเหรอ
ได้
ไม่ได้ไม่เล่นลูก
ได้
อยู่จุกเด็กจุกเด็กจุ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 กเด็กจุกเด็ก
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
ไอ้บ้านั่นโดนอีก
น้ำเกชานั่นน่ะ
เกชาไงจุกเด็ก มันก็จะวิ่งอยู่ในจุกเด็กใช่ไหม
หนีออกมาหนีออกมา
หาโหหาจังหวะอยู่มึงตามกูมาทำไม
น้องพานไม่ปิดไม่เปิดประตูนะครับ ปิดประตู
น่าจะขึ้นบ้านแล้วมั้ง โอ้โห
ยังไม่โดนนะ
เอาเหรอแล้วมันโดนอะไร
โดนอะไรสักอย่าง
โดนหุ่นนะดิ น่าจะหุ่นแล้วล่ะ ไม่ใช่วะ
ไม่มีใครอยู่ในบ้านอะ ห้องวีอยู่ในบ้านหนูอะ
ไม่รู้เลย เอ็มปั่นไหนอะ
ส่งสัญญาณไปตะเกีย เอ่อตัว L อะหน้าประตู
โอเค
เนี่ย
ไปจุกเด็ก อือหือมันเล่นอยู่ในจุกเด็ก
มึงก็วิ่งเข้าบ้านนี่ครับ
สามเครื่องพอดี
ไม่ไม่ กูว่ามันต้องมีเครื่องอะไรเครื่องหนึ่งอ่ะที่มันปั่นอยู่แน่เลย ที่แม็กมันปั่นไว้อ่ะ ไม่น่าช้าอย่างเงี้ย
แม็กมันปั่น มันใช้ตัวเองปั่นปะมันไม่ได้ใช้หุ่นนะ
เห็นปะข้างบนหนึ่งเครื่อง ดูห้าเครื่องไปเลย เนี่ยเห็นปะ
นั่นน่ะเครื่องเครื่องกู
กูบอกแล้ว
มันเพิ่งมา
เอาด้วยกันเหรอ
เออ มันเพิ่งเอาหุ่นมาเสียบเนี่ย มันเอาหุ่นไปรอประตูแล้ว
กูว่ามันมีตัวกรองป่ะ
ไม่รู้อ่ะ พร้อม ตามใคร ตามใคร
เดี๋ยวดิ ต้องตามเมกอยู่แล้วล่ะ
ไอ้ตามไอ้นักกี กีตาร์ปะ
ไม่ตาม เราเครื่องไปรอไหนนะ
เอ่อ หน้าโดมหน้าโดมหน้าโดม
อ๋อโอเค
หน้าโดมเปิดอยู่
กูมาหน้าโดมแล้ว ไม่มีเอามีนี่หว่า อย่าเพิ่งเข้ามาดิอ้าว โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ จะเอาจริงเหรอแม็ก มันจะตายนะ
ไทยไปนู่นดิไปนู่นไปนู่นไปนู่นไปประตูไปประตูกัน ไปประตูกันมีไทยไปประตูกัน ไปประตูกันไปประตูกันไปประตูเลยไปประตูเลย
โอ้โห
ไปประตูเลยประตูเลยไปประตูเลยประตูเลย
ไปประตูสิครับ โอเคเยี่ยม สุดยอดว่ะ
สุดยอด
แม็ก
ต้องบอกว่าสุดยอด
แม่งกล้าช่วยอ่ะ ตาแดงโลกหมดเลยเนี่ย โอ้โหเฮียนิดเดียวไอ้บ้า ติดหุ่นด้วย ตอนวิ่งเข้าประตูเนี่ย ร้อยแปดสิบเครื่องใหญ่เยี่ยม